สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อย ตื่นมาใส่บาตรนะคะ ตี 5นะคะ
วันเกิด
ของใส่บาตรอาอ้อยนะคะ วันเกิดค่ะพี่น้อง วันเกิดอาอ้อย อายุเพิ่มมาอีกแล้ว 54 ปีแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เต็ม
ไม่ได้พระมากไปทายเพิ่น
54 ปีแล้วนะคะ นะ แถวบ้านอาอ้อยนะคะพี่น้อง มีหมอกสักหน่อยนะ <coughs> เนี่ย ตื่นแต่ตี 5เลยพี่น้องเอ้ย นี่ซอยบ้านอาอ้อยนะคะ มันเป็นมัวๆ เพราะว่ามันหมอกลงนะจ๊ะ เสียงแหบจักหน่อยค่ะพี่น้อง เตรียมรอพระมานะคะ ใส่บาตร อ้อยมาใส่บาตรนะคะ มีนม มีขนมนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างเร่งด่วนก็คือ พวกขนมเซเว่นพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราถ่าพระมานำกันใส่บาตรกับอาอ้อยนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ตื่นมาใส่บาตรแต่เช้านำบ้านเขาดอก เพราะว่ายามเป็นเทศกาลอาอ้อยก็ไปวัดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ยามวันสำคัญนะคะ เดี๋ยวมารอใส่บาตรนำกันจ้า ค่ะพี่น้อง
ได้ยังสุดท้าย
ยืนถ่าพระมากำลังเดินมาองค์หนึ่งแล้วนะคะ มาถ่าพระตี 5ค่ะพี่น้อง มาถ่าพระตี 5
สามองค์ เป็นมาเป็นพระบ่
และนี่พระกำลังเดินมาแล้วค่ะ สามองค์นะ
มานำกันเป็นหลายๆด้วย
ยายถือกล้องสิอ้อยนะ นี่ถือตอนอ้อยถ่าย จับแค่นั้น อ้อยกดวิดีโอละ
เออ
นี่อย่าไปมือบังกล้อง ถ่ายอ้อยใส่บาตร
ถ่ายนี่เลยแม่นบ่ อ้อยไปข้างนอกไปพุ่น เออเดี๋ยวคนก็ย่างมาพร้อมกันแล้ว สี่องค์อ้อย เออ วัดบ่อสร้าง ห้าองค์ ใส่นี่หมดแล้วก็พอก็ได้ ห้าองค์ เฮ้ สาธุโชคโชคมันๆเด้อ
ยางถือยายเอาถ่ายวิดีโอ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอพระเพิ่นเดินมาพร้อม
บ่หนาวหรอกว่ามื้อนี้เนาะ เอออากาศกำลัง
เย็นเบิดหัว บ่หนาวเย็นเบิดหัว
รับพรเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันเกิด
โอ้ เอาเนี่ยให้พรเพิ่นเนี่ย พอเพิ่นบ่ให้นิยมให้พร
เอาวัน
เอาเนี่ยให้เออยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเออเอาเนี่ยให้
นี่ไม่อีก
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
จ้า
จ้า
<laughs> Happy birthday พัน
แล้วมันละให้